ความจริงเนี่ยวันนี้พี่ต้องขอโทษด้วยนะ
มันมันมัน ลูกครอบครัวมากอุ้ยอีกทีนึงค่ะ
หนึ่งสองสาม นี
ทำดีมากลูกทำดีมากลูก
่ อ่ะลูกคืนคืนแม่บ้านก่อน
เอาคืนเถอะคืนแม่บ้าน
เมื่อกี้พอดีเขามองคุณแม่ทำงานนะ ก็บอกว่าโอ๊ยตายแล้ว เชิญครับ
อุ้ยพ่อหล่อมาก มาเร็ว
โอเค อ้าวภูมิ
พี่
สวัสดีค่ะเจนนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้มอุ้ยอุ้ยอุ้ม
อ้าวบูม
สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับพ่อ
โอ้ ทำไมเราผอมขนาดนี้อะ ทำงานดึกเหรอ
อีนี่ใช้งานหนูค่ะ
เออใช้งานดึก
ทำไมหล่อจังเลย
เห็นว่าวันนี้พ่อ
เพิ่งเจอเจนนี่นะพอเราเจอกันผ่านหน้าจอนะใช่ไหม
ใช่ปกติไลฟ์ชุดนอนหน้าสด
สวยนะตายแล้วดูสิวันนี้สวยเลย
ก็หนูกินของพี่ติดมาเจ็ดวัน
ใช
ถาม่ทีมงานดูว่าตั้งแต่พี่สั่งให้หนูกินหนูกินจริงไหม
กินเลยใช่ไหม
ใช่หนูกินคอลลาเจนพ่อเลยค่ะ
น้อยเรากินจริงไหมของพี่อ้ำ
กินจริงค่ะกินจริงกินหมดเลยค่ะ
ไอตัว คอลลาทิสใช่ไหมครับ
คอลาทิสพี่อ้ำบอกว่าไงถ้าหนูกินแล้วหนูสวยขึ้นพี่จะมาหาหนู
ค่ะ อ้าย
ใช่
แล้วหนูสวยจริงไหม
ดูสิผิวฉ่ำเลยฉ่ำเบาฉ่ำเงานะ ตายแล้ว
แต่งหน้าติดทนมากใช่ไหมช่างแต่งหน้า confirm หน่อย
อ่า confirm ค่ะ
นี่
อ่ะแต่ว่าวันนั้นพี่บอกเออเจนนี่ไปใช่ไหมครับว่าเออเราจะมีน้ำอมฤต
อ่า
เพราะเจนนี่บอกว่าพี่ถ้าเกิดว่าแฟนหนูกินแล้วตะกายกำแพง
อ่า
หนูจะให้กินทุกวัน
ก็เลยเอามาให้เลย
เอามาให้ถึงที่
อุ้ยน้ำอมฤตน้ำอมฤต
มันมีถั่งเช่ามันมีกระชายดำแล้วก็มันมีสมุนไพรภูเขาต่างๆมากมายก็ต้องบอกว่าถ้ากินแล้วเนี่ยก็นอกจากดูแลร่างกายแล้วมันก็ยังมีของแถมอื่นๆเพิ่มด้วยอืม
ไม่แล้วประเด็นมึงแต่งอะไรเกี่ยวอะไรกับพี่อ้ำมาติดเนี่ย
ถั่วลันเตาเป็นธรรมชาติ
แล้วนี่คืออะไรนี่
มันไม่ได้มีในสารสกัด
ทำไมมันปูดมาถึงนี่เลย
มันไม่ได้มีในสารสกัด
อืม
เป็นธรรมชาติไงพ่อ
เดี๋ยวก่อน อันนี้คืออะไรถั่วลันเตา
ถั่วลันเตาค่ะ
อ๋อ ถั่วปูดมากเลยนะตอนนี้นี่มีหนึ่งสองสามแล้วก็ปูด
สวยขึ้นจริงอะวันนี้นะคะขอขอพูดจากใจก่อนว่าของลูกค้าคนอื่นก็ดีหลายๆตัวแหละแต่บังเอิญว่าไปรับปากพี่อ้ำว่าจะกินทุกวันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หนูว่าเกือบสิบวันไหมเกือบเกือบเกือบ
ครับ ก็เกือบสิบวันตั้งแต่น้องเจนนี่ไลฟ์วันแรกๆเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วอันนี้คืออยากให้พี่อ้ำมาทักด้วยตัวเองว่าหนูแบบดีขึ้นไหมเรื่องผิวหน้าผิวกายผิวใดๆ
อืมผิวดีจริงๆด้วย
นี่ดู
ฉ่ำอ่ะ
แล้วคนชมหนักมากว่าเจนนี่แบบดูสดใสดู fresh ขึ้นเดี๋ยวมาดูว่าหนูกินอะไรแล้วกันนะมาค่ะขอเก้าอี้พี่อ้ำเลย
อืม อันนี้เราไม่มีฟิลเตอร์ใช่ไหมครับเนอะ
ไม่เคยใส่ค่ะ
เราสดเลยนะ
สดตลอด
อืม
เพราะว่าหน้าสดหนูเป็นอย่างนี้ค่ะพี่อ้ำเอาพี่อ้ำนั่งตัวนี้ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้
ครับนะครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ที่หล่อจะได้หล่อหล่อ
แล้วคุณภูมิตัวอะไรครับเนี่ย
เป็นถั่วลันเตาค่ะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าพ่อสารสกัดพ่อจากธรรมชาติพ่อต้อง
ใช่
อุ๊ย
กินไปโอ๊ย
บูมก็บอกแล้วใช่ไหมอย่าทำอ่ะ
บูมเป็นก้างขวางคอมากเลยนะตอนนี้
ตัวพ่อ
เมื่อกี้เห็นรูปที่แท้จริงแล้วใช่ไหม
ถั่วลันเตากับถั่วเหลืองค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าเห็นเอ่อ music ของน้องเจนนี่กับน้องลิลลี่ใช่ไหม
เลิกคุยทั้ง